ทุกครั้งที่ผมตัดไม้เสร็จสิ้นวันผมกลับบ้านผมจะไปลับขวานให้คม นะแต่คนแรกไม่เคยลับขวานตัวเองเลย ขวานมันก็ทื่อๆมันตัดไปก็ตัดยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แพ้ คนเราก็เหมือนกัน เราทำงานทำงานงงๆเราไม่เคยได้สนใจอะไรเลยไม่เคยได้ลับสมองตัวเองเลย แล้วก็เราก็รู้สึกว่าทำงานยากขึ้นเรื่อยๆเทคโนโลยีใหม่เราก็ไม่รู้เรื่องนะครับความรู้ใหม่ๆเราก็ไม่รู้เรื่องเขาคุยกันเรื่อง lottery marketing อะไร lottery marketing ไม่รู้จักนะครับเขาคุยกันเรื่อง Blue Ocean Strategy มันคืออะไรเออไม่รู้จักนะเขาคุยกันเรื่องพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์อีคอมเมิร์ซคืออะไรไม่รู้จักเลย เราไม่ได้ลับขวานตัวเองให้คม กับอีกคนหนึ่งที่ใฝ่คว้าหาความรู้มีอะไรใหม่ก็ไปเรียนมีอะไรใหม่ก็ไปเรียนโอ้เขาก็เหมือนลับขวานตัวเองลับสมองตัวเองตลอด เขาก็จะมีความรู้รอบความรู้กว้างฝึกทั้งภาษาทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งการพูดทั้งการเอาชนะใจตัวเอง เวลาผ่านไปหลายปีคนสองคนนี้ก็จะมีค่าต่างกันละ คนแรกก็จะทำเป็นอย่างเดียวจนเชี่ยวชาญ แต่อย่างอื่นไม่เป็นเพราะไม่เคยลับขวานตัวเอง แล้วเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนเขาหมดความจำเป็น เขาก็ตกงาน เพราะฉะนั้นประสบการณ์ไม่ได้ทำให้คนก้าวหน้าเสมอไป ถ้าไปบริษัทใหญ่ๆก็เห็นประสบการณ์คนนั่งกดลิฟต์ไหม ทั้งวันมันกดลิฟต์ขึ้นกับลงอย่างเดียวเลยมันเก่งมากเลยจะกดรู้ว่าจะขึ้นชั้นไหนต้องกดกี่ทีรู้หมด แต่กดลิฟต์อย่างเดียวมายี่สิบปี ประสบการณ์สูงมากเรื่องการกดลิฟต์ มีประโยชน์ไหม ไม่มีประโยชน์เลยถ้าเขาต้องเปลี่ยนงาน กัปตันขับเครื่องบินขับเครื่องบินอย่างเดียวเก่งมากเลยขับเครื่องบินบินไปบินมาบินไปบินมา วันหนึ่งสายตาสั้นเป็นต้อกระจกเขาไล่ออกจากงานทำอย่างอื่นไม่เป็นเลยเพราะว่าเป็นแต่ขับเครื่องบิน แล้วตกงานแล้วก็ซื้อเครื่องบินไม่ไหวไม่รู้จะซื้อเครื่องบินที่ไหนมาขับ เพราะคุณไม่เคยลับสมองของคุณ แต่มีคนหนึ่งฝึกตัวเองตลอดเลย เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอด พอยุคสมัยเปลี่ยนงานการเปลี่ยนเขาใช้พิมพ์ดีดเขาเลิกพิมพ์ดีดเขามาใช้คอมพิวเตอร์ฉันก็ใช้เป็นฉันหัดมานานแล้วนะใช้คอมพิวเตอร์มาเปิดการค้าเสรีอาเซียนต่างชาติเข้ามาต้องพูดภาษาอังกฤษฉันก็พูดภาษาอังกฤษได้เพราะฉันหัดภาษาอังกฤษมานานแล้ว อ่าแล้วเขาต้องไปเจรจาต่อรองฉันก็เป็นเพราะฉันไปฝึกเจรจาต่อรองมาหมดแล้ว คุณลับขวานอยู่ตลอดเวลา มันก็จะทำให้คุณเก่งขึ้นเรื่อยๆ พอคุณเก่งขึ้นเรื่อยๆค่าตัวคุณก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะและชีวิตคุณจะไม่เคยเจอทางตัน อ่า ฉันเป็นกระทั่งจัดดอกไม้อยู่มากๆก็ไปเรียนจัดดอกไม้นี่ อายุมากเขาไล่ออกจากงานไม่เป็นไรไปซื้อดอกไม้มาจัดดอกไม้ขายมีเงินไม่เดือดร้อน ไปเรียนทำขนมไม่ตกงานไปทำขนมขายก็ได้ไม่เป็นไรเลยนะถ้าคนดิ้นรนรับความตัวเองสม่ำเสมอจะไม่มีวันเจอทางตัน นะครับอันนี้ก็คือ มุมแมลง นี่คือเหตุผลว่า เวลามีฝึกอบรมอย่าเสียดายตังค์ เพราะเงินเล็กๆน้อยๆมันจะทำให้ชีวิตท่านเปลี่ยนแปลงตลอดกาล นะครับในหลายๆเรื่อง ในหลายๆเรื่องเชื่อผม ยอมสละเวลาเล็กๆน้อยๆสละเงินเล็กๆน้อยๆไปเรียนผม